สรุปผลการดำเนินงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ 2566 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี กศน.ตำบลบางด้วน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะเหลียน บริหารงานโดย นางสาวเรืองวิไลเรืองศรี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะเหลียน ภายใต้การดำเนินงานของคุณครูอิสริยารัตน์ วรรณกลัด ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS สถานที่ตั้ง ลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทร หัวหน้ากศน.ตำบล ลิงก์ เว็บไซต์ แฟนเพจ ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์และโทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงาน จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ จำนวนผู้รับบริการ รูปครูกศน.ตำบล รูปคณะกรรมการกศน.ตำบล และมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานที่ครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการความจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ ดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมิน สรุป และรายงาน การจัดทำแผนในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ 1/2566 จำนวน 60 คน ระดับประถมศึกษา 1 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 26 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 36 คน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบเป็นไปตามเกณฑ์ของสำนักงานกศน.มีการวิเคราะห์ศักยภาพกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทิน นักศึกษาไม่น้อยกว่า 70 ของนักศึกษาทั้งหมดรับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป
การลงทะเบียนของนักศึกษา มีการจัดทำปฏิทินการพบครู ทั้งภาคเรียน นักศึก
อย่างไม่น้อยกว่า 70 ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นๆ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มีการช่วยเหลือผู้เรียน มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษาและครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมคปช จัดนักศึกษาเข้าร่วมกับหน่วยงานอื่น ประสานงานความร่วมมืออย่างน้อย 2 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ หลักสูตรการทำซูชิ ณ กศน.ตำบลบางด้วน หมู่ที่ 2 โยนโปะ หลักสูตรการทำซูชิ ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลบางด้วน
เดี๋ยวใจเกาเนี่ยมันเดี๋ยวใกล้
ก็แล้วอ่านมันร้อนก็ว่าคนเรา
เดี๋ยวใจเกาแล้ว จะไปอยู่กลางรุ่น
อาจารย์มันจะไหลแบบ
หลักสูตรการทำซูชิ หมู่ 5 บางด้วน
Give it to me like.
หลักสูตรย้อมผมปิดหงอก ณ รพ.สต.ตำบลบางด้วน
มาเป็นกลางไปแปดมือ
หลักสูตรย้อมผมปิดหงอก ณ โรงเรียนป่าแก่ หลักสูตรของชำร่วยจากผ้าขนหนู หมู่ 5 บางด้วน
Give it to me like.
หลักสูตรกล่องทิชชู่จากผ้าขาวม้า ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลบางด้วน หลักสูตรการทำซูชิ หมู่ 3 ไซเจนติก
Give it to me like.
หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจาน ณ กศน.ตำบลบางด้วน หมู่ที่ 2 ยวนปก โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องจิตอาสา โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน กิจกรรมอบรมเรื่องการให้ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม และคืนความสมบูรณ์สู่ท้องทะเลไทย ณ พิพิธภัณฑ์เตาถ่าน ตำบลสุโสะ เศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรกิจกรรมอบรมการให้ความรู้ ขยายพันธุ์พืช และฮอร์โมนบำรุงต้นไม้ ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ในบ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมการหมุนเวียนสื่อ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมแนะนำหนังสือที่อ่าน กิจกรรมการทำของชำร่วยจากผ้าขนหนู ทุกกิจกรรม คิดเป็น 100%
Give it to me like.
ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย
Give it to me like. Give it to me like.
ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน
Give it to me like.
ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย
ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลปะเหลียนครับ
ค่ะดิฉันอิสริยารัตน์ วรรณกลัดนะคะครูกศนตำบลบางด้วนนะคะ
มีโควิดไงเก่ง
คิวที่หนึ่งห้วยยอดคิวที่สอง
ครับมาพบกับรายการ
สิเกามัน
ปะเหลียน
ขึ้น
ปะเหลียนบ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเลครับผม
บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลง เลนะคะ
ครับผม
ที่แล้ว ครูเอี้ยงพาครูอีทไปไหน
อ่า